หากดูคลิปนี้และเกิดชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับบอสในเกม Cuphead DLC ที่มีชื่อว่า The Howling Aces The Howling Aces เป็นชื่อของกลุ่มนักบินสุนัขที่คอยปกป้องพายแอปเปิลมินท์ที่เราจะไปเอามาทำ Wonder Tart ให้ชาลิสในด่านนี้มีทั้งหมด 3 โหมด โหมดง่ายมีเลือดอยู่ที่ 1,100 โหมดปกติ 1,400 และโหมดยากที่ 1,600 ในช่วงเริ่มการต่อสู้ ผู้เล่นจะเจอกับซาลุกิที่ทำความเคารพก่อนการต่อสู้ และปล่อยให้บูลด็อกเป็นคนจัดการ และเข้าสู่ช่วงที่ 1 ช่วงที่ 1 เราจะต้องต่อสู้กับบูลด็อกและแยงกี้ยิปเปอร์ ในด่านนี้มีการโจมตีทั้งหมด 4 การโจมตี การโจมตีแรกบูลด็อกจะกระโดดลงจากเครื่องบิน และเบ่งรอยสักลูกกระดูกออกมาใส่ผู้เล่น 3 อัน แต่บางอันก็เป็นสีชมพูสามารถตบได้ เมื่อกระดูกหมุนไปจนถึงขอบจอ มันก็จะย้อนกลับมาที่เดิม การโจมตีที่ 2 บูลด็อกจะกระโดดลงจากเครื่องบินพร้อมกับแมวในอ้อมแขน โดยมันจะบังคับให้แมวปล่อยก้อนไหมพรมออกมา 3 อัน ผู้เล่นจะต้องก้มเพื่อหลบ การโจมตีที่ 3 เป็นการโจมตีของแยงกี้ โดยมันจะโผล่มาจากปีกเครื่องบินแบบสุ่มและปล่อยลูกเทนนิสออกมา 3 ลูก การโจมตีที่ 4 เมื่อผู้เล่นโจมตีไปสักพัก ด็อกชินุกจะบินผ่านไปทางข้างหลังและเริ่มปล่อยจรวดที่เป็นหัวดับเพลิง หลังจากที่สร้างความเสียหายมากพอเครื่องบินของบูลด็อกจะเริ่มขัดข้องและระเบิดหายไป บูลด็อกก็จะหล่นเครื่องบินหายวับไป แต่พวกแยงกี้สามารถสลัดเครื่องบินทันจึงทำให้รอดตัวไป และเข้าสู่ช่วงที่ 2 ช่วงที่ 2 หลังจากที่แยงกี้รอดตัวมาได้ มันจะหมุนรอบตัวเราและปล่อยตัวอักษรแบบสุ่มออกมา โดยบางตัวก็เป็นสีชมพูสามารถตบได้ หากผู้เล่นโจมตีพวกมันให้เปลี่ยนจากควันสีขาวเป็นสีเทา ในช่วงที่ 3 จะเปลี่ยนไปเป็นแบบโหมดลับ ในโหมดง่ายจะไม่มีด่านนี้ ช่วงที่ 3 หลังจากที่ผู้เล่นโจมตีพวกแยงกี้เรียบร้อยแล้ว ด็อกชินุกก็จะบินมาพร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างเกาะจอไว้ โดยการโจมตีแรกของเครื่องบินนี้คือการปล่อยลำแสงเลเซอร์ออกมา โดยผู้เล่นจะต้องคอยหลบ สามารถสังเกตได้ว่ามันจะปล่อยมาทางไหนได้ ด้วยการดูที่เส้นของเลเซอร์ แต่เลเซอร์บางอันก็เป็นสีชมพูสามารถตบได้ หลังจากที่โจมตีไปได้สักพักก็จะเข้าสู่การโจมตีที่ 2 ด็อกชินุจะตะแคงตัวเราและอ้าปากทำให้เราเห็นซาลุกิกัปตันของเครื่องบินนี้ โดยเธอจะโจมตีด้วยการปล่อยชามข้าวสุนัขออกมาจากตาของด็อกชินุหลังจากสร้างความเสียหายมากพอ ด็อกชินุจะตะแคงจออีกครั้ง เป็นการกลับหัว จากนั้นก็จะปล่อยเลเซอร์ออกมา แล้วตะแคงจออีกครั้ง ใช้การโจมตีแบบเดิมคือการปล่อยชามข้าวสุนัขออกมา ผู้เล่นอาจจะต้องทำความคุ้นชินกับการเดินตัวละครที่ยากขึ้นนิดหน่อย หรือไม่ก็ตะแคงจอเล่นไปเลย หากเป็นแบบโหมดลับด่านนี้จะเปลี่ยนจากการตะแคงจอเป็นการโจมตีด้วยพวกตัวแยงกี้โยนสิ่งของผลไม้ใส่เราแทน ส่วนซาลุกิก็จะคอยสั่งการให้ปล่อยจรวดหัวดับเพลิงใส่เรา